สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยตลาดเยาวราชกันนะคะ ทั้งทีมเลย
ทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยช่วยด้วย
เรารู้ทุกสถานที่แล้ว เราจะไปสถานที่ก็คือร้านใบชากันก่อนนะคะ
ซึ่งความจริงร้านชามันก็ค่อนข้างเชื่อมกับวัฒนธรรมจีนเดี๋ยวเราไปดูกัน
Go go go
Let's go go ตอนนี้เพื่อนๆเดินตามกันมา
คนเยอะมาก
เจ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 แพนหาทุเรียนดิทุเรียนหอมมาก ช่วยด้วยถ่ายตัวเองละสวยละขายสวยละโอ้เจอแล้ว อุ้ยกลิ่นหอมมาก
เราจะให้เขาโยนบะหมี่มาแล้วให้ทุกคนรับ
โอ้โห
มา
ถ้ารับไม่ได้ก็หน้าใครหน้ามันนะคะ อยากทานอะไรคะบะหมี่ อยากทานบะหมี่
ได้กินแค่นี้ ได้กินแค่นี้เหมือนพิมพ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่างน้อยก็ได้กินอยู่
อ่า
เอาบะหมี่ค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่หนูมาอยู่ที่ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะคะ
เจี๊ยบไป
ไม่เคยได้ขายสวยเลยค่ะ ถ่ายแต่ซีนหนูหาวบ้าง หนูนั่ง หนูล้ม ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นสวย หนูโดนรังแกค่ะ หนูโดนบูลลี่
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
นี่ได้ได้คนนี้ค่ะได้กินเต็มค่ะ
อยากอยากอยากได้คลิปที่แบบว่า
อันนี้อันนี้นะคะได้ค่ะแต่ล้มนะคะ ส่วนผมนะคะได้นิดเดียวนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวจะแย่งเดี๋ยวจะแย่งคนนี้กินนะคะ
นี่พูดได้กี่ภาษา
กินอันนี้
ลองชิมมาลองลองชิม
ได้กี่ภาษา
มันไม่หวาน
ใช่มันไม่หวานไทยอังกฤษก็น่าจะได้อยู่
มาแล้ว
หมดแล้วค่ะ
บ๊ายบายเราขอภารกิจไป eat eat ก่อนนะคะ
Live a little. That is what they said when you turned around and left for good. But the taste is bitter. Lonely in my bed, keep thinking about what
ว่าอร่อยมากๆเลยส่วนหนึ่งอร่อยไหมคะ
ข่าวชื่อค่ะ
ยัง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 ไม่ได้กินนะคะ
อ้าวก็เรารู้เพราะเราเคยมากินสองสามรอบแล้ว
ยูลูกชิ้นปลาเยาวราชตำนานกว่า แปดสิบ ปี ไปค่ะ ภารกิจต่อไปของเรานะคะก็คือ จะไป
ไป
ร้าน
ซีอิ๊วป่ะเพราะมันจะปิดสามทุ่ม
ร้านซีอิ๊วนะคะ เราจะไปดูกันว่าเราจะไปร้านซีอิ๊วอะไร ไปกัน
เยาวราชคนเยอะมาก ขอโทษนะคะทุกคน อุ้ยมันไม่ค่อยถูกเลย โอเค ทางนี้ค่ะ เป็นไกด์ค่ะ เป็นไกด์ ทุกคนบ๊ายบายให้กล้องหน่อยเร็วบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ MCGT ศูนย์แปด นะคะฝากเชียร์ด้วยนะ
ขอชื่อเล่นหน่อยค่ะ
ปิงปิงค่ะ
อ๋อโอ้โห วันนี้ปิงปิงสวยมาก
ใช่วันนี้เรามาเดินแบบเน้นสวยๆ เก็บภารกิจแบบเบา
กำลังจะไปไหนกันคะ
ๆในที่สุดเราก็ถึง
ถึงแล้วมาแพทก็หลังไป
แล้ว
เย้จะเด็กดื้อหรือเด็กดี
โทษทีพี่เด็กสมบูรณ์
โอเค ซีอิ๊วเม็ดนะคะทุกคน
เป็นซีอิ๊วเม็ดคือจริงๆอ่ะมันจะเหมือนกับซีอิ๊วที่เป็นน้ำปกติทั่วไปเลย แต่ว่าเนื้อเขามันเป็นเม็ด
ใช่
และ
ทำมาในรูปแบบพกพาใครที่ต้องการแบบว่าซื้อของฝากกลับไปต่างประเทศเพราะว่าอันเนี้ยเขาสามารถขึ้นเครื่องได้ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าอยากได้เป็นซีอิ๊วที่เป็นน้ำเราก็สามารถเอาไปชงไปละลายกับน้ำเปล่า น้ำร้อนได้เลย
และที่สำคัญรสชาติไม่เปลี่ยนด้วยนะ
ใช่แล้ว
อันเนี้ยเลิศอย่างหนึ่ง
ฟินทุกเม็ด
ง่ายทุกมื้อ อันนี้คือถ้าสมมติว่าเราจะมีซีอิ๊วแล้วใช่ไหม ไม่พอนะคะ เราต้องมีนี่ค่ะ
นี่อันนี้คืออะไร
ซอสพริก
ทุกคนน่าจะรู้
ตาไก่
ใครมักแซ่บนะคะ อันนี้เลย
สโลแกนของเขาก็คือ ความเผ็ดที่เหนือการควบคุม
นี่เลยค่ะ ต่อมาไม่แนะนำไม่ได้ค่ะทุกคน
อันนี้ค่ะนี่เลยหยิบมาเลยสองสามขวด
นี่ค่ะ อ่ะสักสองสามขวดเลยค่ะ
แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยเคยกินอันนี้พูดเลยว่า
ให้คนนี้เลย
ต้องคนนี้ละ
คุณ
ถ้า
บรรยายความรู้สึก
เคยชิมแล้ว
อันเนี้ยเคยกินเพราะว่าส่วนตัวคือเป็นคนที่ขี้เกียจตำน้ำพริกเอง
ใช่ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขาใช้พริกใช้เครื่องอะไรเงี้ยแท้หมดเลย
ต้อง
แล้วรสชาติก็คือเหมือนเราตำเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แบบได้ตราอะไรด้วยนะคะ ได้ตราอะไรนะคะ
ไทย
ไทยซีเล็ก
ค่ะ
ก็ต้องเป็น
อ่ะก็คือเวลาที่ชาวต่างชาติเขาจะมาเลือกซื้อเนี่ย พอเขาเห็น ที่เป็นเครื่องหมายแบบนี้เขาว่าอุ๊ยนี่แหละที่เขาต้องการ
จริงๆจะบอกว่าทางร้านเขาเนี่ยจริงๆมีผลิตภัณฑ์อื่นให้เลือกอีกเยอะนะคะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยอยากจะแนะนำสามตัวนี้เป็นพิเศษนะคะที่ตั้งโชว์อยู่ตามนี้เลย ตอนนี้ปล่อยเพื่อนๆช้อปปิ้งกันไปก่อนนะคะไปดูอย่างอื่น เนี่ยมีเยอะมากว่างๆมาเดินซื้อก็อาจจะเจอเรามาเดินช้อปปิ้งเหมือนกัน
สองคนนี้คือสมบูรณ์ไหมคะ
สมสมบูรณ์ค่ะ เราเด็กสมบูรณ์ค่ะ
啊，开黄牌是拉沙拉酱，来到我们肥尔标的门店。
好的，谢谢，在เยาวราช哦，
拜
拜拜。
เลิศเพราะว่าเด็กสมบูรณ์
เด็กสมบูรณ์ แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวค่ะ ชื่อจินเอิญนะคะ MCGT ศูนย์ห้า ค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ
ก็ยังไงก็ฝาก E M C G T ศูนย์สาม ที่สมุชาชูกิติคุณนะคะฝากเชียร์พวกเราด้วยค่ะ
จะบอกว่าน้องน่ารักมาก
เป็นอะไรเป็นน้องรักของพี่นะคะ หน้าใครสวยกว่าคะ
ใครอะ
แพนเลยแพนเลยถึงแล้ว
ไปเราไปร้านอะไรกันคะ
นี่เลยค่ะ ทุกคนยืนให้หน่อยค่ะ
ร้านใบชาเซียมเพลงหวด
เชียร์เพลงหวดค่ะ
สาวๆ อยู่ไหนคะ
อยู่ในร้านใบชา
กับพี่สุดหล่อ
ปีอะไรคะ
อาเจีย
在พาราไดซ์叫朱珍。
哦，พาราไดซ์เอาจูเจิน
对，
你的妈妈我认识
啊真的吗
一珍一珍
ใช่ค่ะ
แล้วเราถ่ายรูปท่านลูกเนอะส่งให้คุณแม่รู้
คุณแม่เปิดร้านชาเหมือนกันค่ะ แล้วก็เอ่อคุณพี่เขาก็รู้จักคุณแม่ด้วย
เออ
เขาเห็นคุณพี่เขาชงชา smart มากเลยหนูชอบ
วันนั้นเห็นแม่ยังแชร์อยู่เลย
แม่ช่วยแชร์ค่ะ
ที่กรองชา อันนี้ก็ที่พักชา อันนี้ก็การที่ชง เขาต้องมีตัวเอ่อที่พักชาก็คือว่าให้ทุกถ้วยอะทุกคนดื่มได้รสชาติเหมือนกัน เราจะรู้ว่าเอ้ยคนนี้ชอบเข้มคนนี้ชอบอ่อน นี่ฮะ อันนี้คืออยู่ที่อุณหภูมิ แปดสิบห้า องศาตัวนี้ใช่ตัวนี้ฮะ
谢谢
ลองดูนะ
พาไปไล่ชาของเฮียเขาที่เชียงใหม่
หอมไหม
หอมมากหอมแบบ เหมือนดอกมะลิออกมาจากสวน
ใช่
หอมมากๆ ชิมแล้วใจสงบมาก แล้วก็อยากให้มาชิมจริงๆค่ะ เพราะว่ามันแบบ หอมมากๆหอมหอมมากๆจริงๆ เคยดื่มชาจากดอยแม่สลองมาก่อนไหมคะ
แน่นอนสิคะเพราะเป็นเด็กแม่สลองเหมือนกันค่ะ
นี่จังในโคโกะนะแก นี่จังในโคโกะนะแก
感谢天哥哥
เราทำภารกิจกันครบแล้วใช่ไหม
เอ้ยยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ อุ้ย อ๋อเหรอ อุ้ยเราพลาดไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่เจอ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
มองฟ้ามองแม่ไม่มีใครมองพื้น
มัวแต่หาของอยู่เออมัวแต่หาร้าน ทำไมเราเดินมามันไม่เจอเลยอะ
ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่อะไม่มี แสงสวยมาก ตรงนี้ก็ไม่ใช่ นี่ไง เจอแล้ว
อันนี้ยังไม่
เจอแล้ว นี่เราเจอฝาท่อแล้วนะคะ
ถ่ายยังฮะฝากหนึ่งคนถ่ายได้ไหมพี่
อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้ถ่าย
เอานี่กันเนาะ
นี่เราเจอนี้อีกอันนึง
จองจองฉันขอเป็นไก่
นี่นี่นี่
ไก่
อันนี้เราก็มาเจออีกแล้วนะคะ นี่เลย ใช่แล้ว ครบแล้วภารกิจ
ใครมาก็อย่าลืมเช็คอินเหมือนเรานะคะ
ไปกัน เย้
วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากหน้าสวยๆของปิงปิง
ใช่
MCGT เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดนะคะ
และศูนย์สามยีนะคะ
บ๊ายบาย